ชายวัย สี่สิบสี่ ปีชาวจีนต้องตกใจอย่างสุดขีดนะครับ เมื่อทราบผลเอ็กซเรย์ปรากฏว่าเขาเป็นผู้หญิง เนื่องจากว่ามีมดลูกแล้วก็รังไข่นะครับ หลังจากที่แต่งงานอยู่กินกับภรรยามานานถึง สิบ ปีครับ ชายชาวจีนวัย สี่สิบสี่ ปีรายหนึ่งนะครับ นามสกุลว่าเฉิน เพิ่งค้นพบว่าตนเองเป็นผู้หญิง หลังจากไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายนะครับ เนื่องจากว่ามีอาการปวดท้อง ปัสสาวะเป็นเลือด อิดโรยผิดปกติ ใบหน้าและก็ขาบวม เมื่อแพทย์ทำการสแกนร่างกายบริเวณท้องนะครับ ซึ่งเป็นจุดปวด ก็ต้องตกตะลึงครับ เนื่องจากพบว่าเขามีมดลูกและรังไข่อย่างที่ผู้หญิงทั่วไปมี และเลือดในปัสสาวะของเขาที่จริงแล้วก็คือประจำเดือนนั่นเองครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหย่งคังในมณฑลเจ้อเจียงที่เป็นผู้วิจัยอาการของนายเฉินนะครับบอกว่า ตอนแรกเขาไม่คิดว่านายเฉินจะเป็นผู้หญิงเนื่องจากว่าลักษณะภายนอกดูเป็นชายแท้ แต่ผลการตรวจทางการแพทย์ระบุชัดเจนว่านายเฉินเป็นผู้หญิง และนอกจากนี้นะครับอวัยวะเพศของเขาก็มีลักษณะผิดปกติจากผู้ชายทั่วไป แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับนายเฉินบอกว่าเขาสามารถมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาได้ทั้งนี้แพทย์ยังเปิดเผยอีกว่าที่จริงอาการดังกล่าวสามารถรักษาได้ แต่ด้วยอายุของนายเฉินที่มากแล้วนะครับจึงทำให้การรักษาไม่อาจจะเป็นผลครับ
子宫和卵巢，肾上腺有肿块，而且拥有女性的染色体。